สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเรายังอยู่ในเนื้อหาของเรื่องการวัดความยาวนะคะ ซึ่งเมื่อวันจันทร์คุณครูได้สอนเรื่องเกี่ยวกับการวัดความยาวเป็นมิลลิเมตรและเซนติเมตรแล้วใช่ไหมคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนเรื่องการเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวและหน่วยการวัดความยาว ซึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวเนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็นได้หลายชนิดมากนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างมา 4 ชนิดนะคะ ซึ่งได้แก่ 1. ไม้เมตร 2. สายวัดชนิดตลับหรือตลับเมตร 3. สายวัดตัว และ 4. ไม้บรรทัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า เครื่องวัดแต่ละชนิดน่ะมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรกันนะคะ นักเรียนรู้จักเครื่องมือที่ใช้ในการวัดชนิดนี้ไหมคะว่าเราเรียกว่าอะไร นักเรียนบางคนอาจจะเคยเห็น แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ เครื่องมือที่คุณครูยกตัวอย่างมาเนี่ยเราเรียกว่าอะไรคะ ไม้เมตรนะคะ ซึ่งลักษณะของไม้เมตรเนี่ยจะมีความยาวตั้งแต่0นะคะ เริ่มตั้งแต่0จนถึง100เซนติเมตรนะคะ ซึ่งหน่วยที่เราใช้ในการวัดความยาวของไม้เมตรเนี่ยเราเรียกว่าอะไรคะ เมตร เรามีหน่วยการวัดความยาวของไม้เมตรเนี่ยเป็นเมตรนะคะ และไม้บรรทัดก็จะอยู่ในรูปของที่มีความยาว100เซนติเมตรหรือยาวเท่ากับ1เมตรนั่นเองนะคะ และไม้บรรทัดชนิดนี้ก็จะใช้ในการวัดความยาว ความสูง รวมไปถึงระยะห่างของสิ่งของนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือวัดนะคะเช่นรูปนี้เป็นรถจักรยานยนต์เห็นไหมคะรถจักรยานยนต์ครูก็ใช้ไม้เมตรเนี่ยวัด ซึ่งรถจักรยานยนต์เนี่ยเมื่อเอาไม้เมตรวัดแล้วปรากฏว่าจักรยานยนต์มีความยาวเท่าไหร่คะ2เมตรนะคะ มีความยาวประมาณ2เมตร รถยนต์มีความยาวประมาณ1เมตร2เมตร3เมตร4เมตรนะคะรถบรรทุกมีความยาว1เมตร2เมตร3เมตร4เมตร5เมตร ต้นไม้ทำไมคะมีความสูง กี่เซนคะกี่เมตรคะ22เมตรนักเรียนสังเกตไหมคะความยาวเราสามารถวัดเป็นความยาวและความ สูงนะคะเรื่องเครื่องวัดเนี่ยเราสามารถใช้ทั้งวัดความยาวและความสูงได้นะคะทีนี้นักเรียนมาดูอุปกรณ์หรือเครื่องมือชิ้นต่อไปที่ใช้ในการวัดนะคะ อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ นักเรียนบางคนอาจจะเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ใช้นะคะหรือเห็นคุณครูที่โรงเรียนใช้นะคะ อันนี้เราเรียกว่า สายวัดชนิดตลับหรือเรียกง่ายๆว่าคือตลับเมตรนั่นเอง แล้ว สายวัดชนิดตลับหรือตลับเมตรเนี่ยเราใช้ทำอะไรนะคะ ตลับเมตรเนี่ยนะคะคือเครื่องมือที่ใช้สำหรับในการวัดขนาดของชิ้นงานวัดระยะทางได้สะดวกและแม่นยำโดยทั่วไปแล้วตลับเมตรจะมีลักษณะเป็นตลับอะไรคะสี่เหลี่ยมหรือวงกลมที่บรรจุเทปสายวัดไว้ด้านใน และปลายสายวัดก็จะมีตะขอเล็กๆยื่นออกมาเพื่อใช้สำหรับเกี่ยววัตถุช่วยให้สะดวกต่อการหาระยะทางและการอ่านค่าได้อย่างรวดเร็วนะคะนี่เห็นนักเรียนเห็นไหมคะจะมีรูตรงนี้ เอาไว้เกี่ยวและเกี่ยวกับวัตถุเพื่อยึดแล้วก็ลากตลับเมตรออกไปเพื่อดูว่า สิ่งของที่นักเรียนวัดหรือ ชิ้นงานที่นักเรียนวัดอะไรระยะทางที่นักเรียนวัดเนี่ยมันจะได้ทำไมคะแม่นยำนะคะ เครื่องมือชิ้นต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าคืออะไร อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ เราเรียกว่าสายวัดตัว สายวัดตัวใช้ในการอะไรคะวัดตัวเพื่อทราบอะไรคะขนาดสัดส่วนของบุคคลและสร้างแบบเสื้อผ้านะคะ อันนี้นักเรียนน่าจะเคยเห็นแหละเพราะเราต้องใช้กันใช่ไหมคะนักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนต้องใช้เราเรียกว่าอะไรคะไม้บรรทัดซึ่งไม้บรรทัดจะมีหน่วยอยู่สองฝั่งเลยเห็นไหมคะฝั่งที่เป็นครูชี้ลูกศรฝั่งนี้จะมีเลข1นะคะถึง12ฝั่งนี้เราจะใช้วัดเป็นอะไรคะเป็นนิ้วเพราะฉะนั้น1บรรทัดก็จะมีกี่นิ้วคะ12นิ้วส่วนฝั่งนี้จะมีเลข0ถึงเลข30ฝั่งนี้เราเรียกว่าเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเราก็จะนับว่าใช้หน่วยวัดนี้เป็นเซนติเมตรโดยไม้บรรทัดจะมีทั้งหมดกี่เซนคะ30เซนติเมตรนะคะ การเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวและหน่วยการวัดความยาวที่เหมาะสม จะทำให้วัดความยาวของสิ่งของต่างๆได้อย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นการที่นักเรียนจะเลือกเครื่องมือ นำมาวัดสิ่งของนะคะ หรือนำมาวัด อุปกรณ์นำมาวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือวัดระยะทางเนี่ย นักเรียนจะต้องทำไมคะ เลือกเครื่องมือให้ถูกต้องกับการ วัดสิ่งของนั้นๆ เพื่อ ให้ไหมคะ ให้เกิดความ อะไรลูก เกิดความแม่นยำ เกิดความถูกต้อง ในการวัดสิ่งของนั้นๆนะคะ ทีนี้ ในแบบฝึกของนักเรียนหน้า 12 เนี่ย นักเรียนไม่สามารถวัดได้นะคะ ก็คือว่าในหน้า 12 เนี่ย จะให้นักเรียนวัดเกี่ยวกับความยาวของโต๊ะนักเรียน ความกว้างของประตูห้องเรียน ความกว้างของห้องเรียน และความสูงของโต๊ะนักเรียน และความสูงของนักเรียน ซึ่งทั้ง 5 ข้อเนี่ย นักเรียนสามารถวัดได้ก็คือส่วนสูงอย่างเดียวเลยนะคะ ซึ่งที่เหลือเนี่ยนักเรียนจะต้องมาวัดทำไมคะ มาวัดที่โรงเรียนถูกไหมคะ เพราะว่า ห้องเรียนก็อยู่โรงเรียน โต๊ะก็อยู่โรงเรียน ประตูห้องเรียนก็อยู่ที่โรงเรียน นักเรียนยังไม่สามารถวัดได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานลงใน Live Worksheet เดี๋ยวคุณครูจะส่ง Live Worksheet ไปให้หลังจากที่นักเรียนดูคลิปเสร็จ นะคะ ให้นักเรียนทำลงใน Live Worksheet นะคะ แล้ว ก็เขียนชื่อให้เรียบร้อย เขียนชั้น เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กรอกว่า อุปกรณ์ใดบ้างที่ จะใช้ในการวัดสิ่งของนี้ อุปกรณ์ไหนจะใช้ในการวัดการสิ่งของนี้ และ มีหน่วยเป็นเซนติเมตรหรือเมตรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่ง Live Worksheet ไปให้นะคะ ส่วนการบ้าน เมื่อวันจันทร์ใครยังไม่ได้ส่งนะคะ ให้ส่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำมาส่งครูนะคะ การบ้านที่เราเรียนเนี่ยทั้งอาทิตย์เนี้ยให้นักเรียนนำมาส่งครูในวัน ศุกร์หรือวันเสาร์นะคะ แล้ววันอาทิตย์นักเรียนมารับสมุดคืนไปนะคะ นำมาส่งไว้ที่ห้องกล่องห้องที่ติดรายชื่อไว้นะคะ ว่าป.3/1 ป.3/2 ใส่ให้ตรงนะลูก แล้วอย่าลืมเขียนชื่อในแบบฝึกมาด้วยนะคะ เล่มหนึ่งนักเรียนบางคนไม่ได้เขียนเนี่ยครูต้องมานั่งถามว่าเป็นของใครนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนชื่อให้เรียบร้อยเลยว่าเป็นของใครนะคะ ครูจะได้ตรวจถูกนะลูกนะ ส่วนวันนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ